โอ้ค่ะวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานเปิดตัวเทศกาลสงกรานต์ก่อนเลยสำหรับที่สยาม
ครับ
Water Sonic
พารากอนครับ
ครับผมก็มาที่สยามพารากอนวันนี้เขามีงานสยามพารากอน Ultrasonic Water Festival นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็เรียกว่าสุดยอดเลยครับ งานนี้พลาดไม่ได้เพราะว่าเขามีเรียกว่างาน art ของ Philip Colbert อยู่ในงานด้วยครับผมก็อยากให้มากันเยอะๆครับ
เป็นไงคะชอบไหมคะตัว lobster
โอ้โห น่ารักมากเพราะว่า
lobster
nickname ของ Philip Colbert เขาคือ lobster อยู่แล้วเขาก็ในงานเขาจะเป็น lobster ใส่ชุดเป็นปลาหมึก lobster ใส่อะไรเงี้ยครับ เยอะแยะน่ารักมาก
อ่ะวันนี้ก็เสื้อ lobster
ที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็น lobster เล่นสเก็ตบอร์ด
อ่า
ครับ
ยังมีตัวต่างๆให้ถ่ายรูปด้วยใช่ไหม
แล้วเขาจะมีโซนต่างๆให้ถ่ายรูปเยอะมากครับ ทั้งมีทั้งเวทีด้วยนะครับ แล้วก็มีทั้งเอ่องาน art แล้วก็มีโซนต่างๆให้ถ่ายรูปเนี่ยเยอะแยะมากเลยครับ บอกว่ามาที่เดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าจบแน่นอนครับ ได้ถ่ายรูปด้วยแล้วก็ได้มางานสงกรานต์ที่แบบแปลกใหม่มากๆครับ
ซึ่งระหว่างนี้ก็มีเวทีที่ entertain เหล่าดาราก็ยกทัพมาเพราะ
ใช่ครับในในในงานนี้เขาก็มีเหล่าดาราที่จะยกทัพมาโชว์ด้วยนะครับ ก็มีเอ่อคอนเสิร์ตนะครับหลายคอนเสิร์ตเลยครับ ที่ยกดารามาเยอะมากครับ ก็ฝากมามากันเยอะๆนะ
อ่ะเชิญชวนหน่อยค่ะสุดท้ายนี้ค่ะ
ครับก็ฝากด้วยครับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ งานสงกรานต์นะครับที่ที่ที่พาร์คพารากอนนะครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆครับ เพราะว่าใครที่เป็นแฟนคลับงาน pop art ของ Philip Colbert นะครับ ก็ต้องมาเลยครับงานนี้ครับ
โอเค
เย่
อ่ะสำหรับเราค่ะล่าสุด
อ่ะค่ะ ล่าสุดอันนี้อาจจะถามเกี่ยวกับเรื่องตุ๊กตุนตุ๊กตาที่หนูสะสมอ่ะลา
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
บูบู
ล่าสุดใส่ถ่ายกับใครกันที่เขาออกแบบ
เออ
อ๋อครับก็โอมีเอ่อเป็นแบบได้ออกแบบกับเอ่อได้ได้ได้ทำ collab กับกับกับทางคาซิงครับ หรือคนที่ออกแบบลาบูบูครับ
ค่ะ
อ่าฮะเป็นไงบ้างคะ
ก็
ราคาขึ้นเลยตอนเนี้ย
ก็เป็นมาริโอลาบูบูครับมีขายอยู่ เป็นมาริโอลาบูบูที่ขายอยู่ในงานนะครับ ก็เป็นงานเอ่อเนี่ยครับเป็นงานของ
ที่นู่น
งานที่ไทยนี่แหละครับ
อ่า
ใช่ครับผม
ใช่ใช่ที่เห็นโอได้ไปขอลายมีลายเซ็นอะไรอย่างงี้กับเขาด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คืองาน Thailand Toy Expo นะครับ ก็มีมีมาริโอลาบูบูที่แจกในงานไม่ได้ขายครับเขาก็แจกเฉยๆครับ
อ่าฮะมีเป็นไงบ้างครับมี
ค่ะ
เป็น
โอกาสได้
รู้สึก
ยังไง
ออกแบบ
ยังไงเออแบบงาน
โอ้ดีใจมากครับ เพราะโอเองก็เป็นคนที่ชอบงาน pop art งานงานแบบของเล่นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วครับ แล้วก็เออชื่นชอบลาบูบูมาตั้งตั้งแต่แรก ๆที่ถ่ายรายการโอละลาเลยครับ แล้วก็รู้จักก็เลยเออมีโอกาสได้รู้จักเขาแล้วก็ได้มา collab เป็นงาน collaboration ด้วยกันครับ
แล้วเห็นไหมช่วงนี้กระแสฮิตมากจนกลายเป็นแบบว่าราคาขึ้นสูง
แบบ
ฮิตฮิตมากครับฮิตมากๆ
ปี๊ดเลย
ขนาดตัวโอเองเนี่ยมาริโอลาบูบูเพิ่งมานี่ก็ฮิตตอนนี้
เออ
ครับ แล้วก็จริงๆฮิตทุกตัวตอนนี้ครับ ใช่ครับ
ได้ข่าวว่าเพื่อนแจ็คแฟนฉันเริ่มเริ่มเก็งราคาละ
อ่ะคนนี้น่ากลัวครับ อันนี้ อันนี้ก็ต้องระวังฮะ
เออค่ะแต่เขาสะสมกันไหมคะหรือยังไงเอ่ย
คือทุกคนสะสมได้ครับ แต่ถ้าแจ็คแฟนฉันเล่นแล้วเนี่ยต้องระวังแล้วราคาราคาจะเริ่ม
เพราะว่าอะไรคะ
คือระระวังเขาไว้คนเดียวใช่ไหมผู้ค้าคนนี้
ดีด โชคดีที่ผมเล่นก่อนไม่ใช่ว่าเขาเล่นก่อนผมฮะ
เออ
ราคายังไม่ดีด
อ่า
แล้วโอคิดจะเป็นคู่แข่งกับแจ็คแฟนฉันไหมครับเพราะว่าเราเรามาก่อนการเลยเลย
เราเป็นเพื่อนกันเราไม่ทับลายกันนะแต่ว่าเราเราก็
อ๋อ เลิศนะ
คือเราสายสายชอบของเล่นอยู่แล้วอะไรเงี้ยแจ็คเขาก็ชอบอะไรเงี้ยครับ
มีคนมีคนแบบให้โอ้พวกดาราอย่างเงี้ยแบบว่าพี่โอปล่อยของให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยมีไหมเพราะเขาก็อยากได้จริงๆเพราะช่วงนี้มัน
จริง
มันแบบหายากด้วยราคาแพงขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีครับแต่ว่าเออส่วนใหญ่ที่ว่าแบบโอ้ซื้อเก็บอะไรเงี้ยโอ้ก็จะไม่ได้แบบเอามาขายอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็สะสมอะไรเงี้ยครับ
โอ้สะสมอย่าง
ตอนนี้ยัง ตอนนี้ยังมีรุ่นที่ขาดหรือว่ายังไม่ครบหรือว่าตามหาอยู่ไหมคะพี่โอ
หาอยู่ตลอดไม่เคยครบสักที
อ๋อคือระหว่างนี้ก็ตามหา
จ้ะ ขาดอยู่ตลอด
และตอน <laughs> ก็คือเรามีความต้องการตลอดอยากสะสมไปตลอด
ใช่
เออ
ตอนนี้ราคามันขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะพี่โอค่ะ ตามหายากขึ้นเราเราต้องเราต้องค้นคว้าหรือว่าหาตรงไหนพิเศษไหมคะ
ครับ คือจริงๆแล้วของพวกนี้บางทีตอนเริ่มขายครับบางทีเขาก็แค่แจกฟรีครับแต่ว่ามันราคามันอาจจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าความหายากอะไรเงี้ย
แล้วเราได้เรามีหรือยังครับเซ็ตของน้องเอบิเกลกับลิซ่าคือเรียบร้อยยังหรือว่ามีเรียบร้อยแล้ว
อ๋อมีแล้วครับมีแล้วครับ
เอ ออวดไหมอวดหรือยังอวดแล้วดิ
ก็ปล่อยนะครับรับไหมฮะ
เออ
เอาล่ะแจ็คแฟนฉันรู้ตรงนี้แล้วปลุกปั้นมาริโอแน่นอน
ครับผมเห็นโทรมาครับผมไม่รับ
โอ้แต่มันมีของปลอมด้วยใช่ไหม
ตอนนี้โอ
ช่วงนี้มันมีของปลอมแบบมาเลียนแบบแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมันมีต้องสังเกตยังไง
ก็มีนะครับก็ต้องระวังครับ ต้องระวังครับบางทีของพวกนี้เป็นของลิขสิทธิ์ที่เขาคิดมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นศิลปินก็อยากให้ซื้อของแท้ครับเพราะว่าที่เราซื้อก็ช่วยสนับสนุนศิลปินเขาด้วยอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูดีๆบางทีเขาจะมีเขียนข้างล่างอะไรเงี้ยครับว่าของแท้ของปลอมต้องดูที่เท้าดูอะไร
พี่โอไม่เคยโดนของปลอมใช่ไหม
ก็โดนอยู่นะครับมีบ้างก็มีบ้างครับ
ก็ในฐานะที่เราเป็นนักสะสมพอลิซ่าโพสอย่างเงี้ยมันสะเทือนวงการ art toy ขนาดไหนอ่ะ
ผมว่าก็เป็นอะไรที่ดีครับที่แบบว่ามีแบบศิลปินระดับโลกเขาชื่นชอบอะไรแบบนี้ครับแล้วก็มันมันเป็นอะไรที่ มันก็ตัวเขาเองก็ดังด้วยด้วยด้วยตัวของลาบูบูเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมีน้องเขามาถือก็ยิ่งเอาไว้ก็ยิ่งทำให้คนรู้จักมากเพิ่มมากขึ้น
แต่โอ้ไม่กลัวกระเป๋าตัวเองจะแห้งใช่ไหมครับเพราะมันราคาสูงสูง
เออก็ ถ้าชอบก็ต้องโดนนะครับ
อืมเพราะว่ามันก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนตัวแล้วเนาะ
ใช่ก็ขึ้นอยู่กับความพอใจอะไรเงี้ย
ตอนนี้แบบติดเทรนด์ตามหาทุกช่องทางแล้วล่ะคุณบูแบบว่ามันทำให้ราคามันแรงขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากได้มันเพิ่มขึ้นอีกไหมอ่ะ
ครับ อยากได้เพิ่มไหมเหรอครับ
หมายถึงว่าราเออเออตัวเราอยากได้เพิ่มอีกไหมเพราะตอนนี้มันคือเป็นแบบอันดับหนึ่งของการค้นหาแทบทุกช่องทางแล้ว
ผมอยากได้อยู่ตลอดเลยครับผมบอกไม่รู้จะบอกไงคือผมชอบอยู่แล้วแล้วก็สะสมอยู่แล้วอะไร
อ่า
แรงราคาแรงก็ไม่ถอย
มีอะไรไหมที่
บางอันก็ถอยแล้วแต่
พี่พี่โอค่ะขอถามวันเกิดจันจิเป็นไงบ้างคะแบบยกเค้กมีเซอร์ไพรส์เหรอหรือว่าไงเอ่ย
เออต่างคนต่างทำงานครับก็เลยไม่ได้ยกอะไรไปแต่ก็มีซื้อของขวัญให้เขาบ้าง
ค่ะแต่
เป็นยังไงบ้างครับวันที่แบบซื้อของขวัญให้
บอกได้บอก
เออ
บอกได้มันก็เป็นแค่แบบของที่ของใช้ครับเป็นกล้องเป็นอะไรเงี้ย
อ่าปีนี้อวยพรกันยังไงบ้างคะขอให้รวยขอให้ปังเหรอคะ
ขอให้ปังขอให้มีงานเยอะๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วมีเค้กก็คือได้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ป่ะหรือว่าไม่
หรือว่านางก็
ไปย้อนหลังไงมีนะ
ย้อนหลังครับมีย้อนหลังแต่ว่าเอ่อตอนวันเกิดต่างคนต่างยุ่งอะไรเงี้ยครับ
ค่ะตอนนี้เป็นห่วงอะไรกันไหมคะโตขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุขภาพการงานการเงิน
ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพเพราะว่าเขาก็งานเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มีแบบถ่าย ถ่ายพวกออนไลน์เยอะอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ทำเองตัดเองอะไรเงี้ยก็เป็นเป็นกำลังใจให้เขา
จะจะจะได้เห็นเต้น TikTok กันไหมคะ
เต้นอยู่ตลอด
ไหวไหมล่ะ
<laughs>
step เราอะ
เดี๋ยวเราจะซ้อม
เออ
เราจะซ้อมดีๆ
เพราะว่ามี
ตอนนี้ก็
มีตัวเต้นตัวแม่คอยสอนใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเป็นยังไงบ้างครับแบบว่าช่วงนี้น้องดีขึ้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเรื่องราวที่ผ่านมา
ก็โอเคครับก็น่าจะผ่านไปได้ด้วยดีจ้ะ
เราได้ปลอบใจหรือว่าแนะนำน้องให้แบบ
ก็ปลอบใจก็เป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยบอกบางบางอย่างก็มีได้ดราม่าอะไรเงี้ย
ซึ่งเขาที่ผ่านมาเขาดาวให้เราเห็นได้ชัดเจนเลยไหมคะ
ก็มีเขาก็รู้สึกหน่อยนะครับรู้สึกแย่
คำที่เราปลอบใจเขาแล้วเขารู้สึกดีขึ้นมีคำว่าอะไรคะพี่โอ
ก็เป็นกำลังใจให้แหละครับก็แบบส่งกำลังใจให้เพราะว่าเออก็ไม่มีใครอยากให้เกิดเลย
ตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้วใช่ไหมจันจิ
ยิ้มได้แล้วจ้ะ
สงกรานต์มีแพลนไปไหนกันไหม
เออได้พักผ่อนไหมคะ
คู่เรา
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ
ออกทริปออกอะไรอย่างเงี้ย
ขับรถไง
ยัง อาจจะออกมาเล่นน้ำครับไม่แน่
ที่ไหนคะเผื่อจะไปสาดกับเขา
ที่ไหนเร็ว จะได้ไป
ทริปงานพาร์คพารากอน
โอ้โห ขายงานเก่งเกิน
อยู่กับอยู่กับพี่อะไรนะ
ฟิลิปโคแบร์ฟิลิปโคแบร์เอออยู่กับ lobster ไป
เออค่ะ
ก็เที่ยวในกรุงเทพสาดน้ำในกรุงเทพ
ครับผมใช่ครับเพราะว่าก็มีหลายที่ให้เที่ยวเหมือนกันในกรุงเทพ
แต่ปีนี้อภิมหาสงกรานต์เลยนะ
ทำไมฮะ
มันยิ่งใหญ่ไง
เพราะว่าเราแบบไม่ได้จัดมาหลายปีด้วย
อ่า
แต่คิดว่ามันร้อนไหม
ร้อนวันนี้ยังร้อนเลยฮะ
ร้อนมาก
ค่ะแต่สาดมาริโอได้เนาะ
สาดได้จ้ะ
เออ
ไม่แบบไม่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 ต้องกลัวแบบไม่หลอก
ปะแป้งได้ปะ
สาดได้
ปะแป้งได้ไหมไม่ได้
ปาดได้ปาดได้
เพราะว่าแฟน
แต่เราต้องปาดกันเบาๆไงเราจะได้ไม่ทะเลาะกันไง
ค่ะอ่ะอวยพรแบบรวมๆเลยนะคะแบบว่าอวยพร
ไว้พอทุกคนละกันสำหรับปี
ปีใหม่ไทยสงกรานต์
ครับสำหรับวันสงกรานต์นะครับปีใหม่ไทยนี้นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะครับก็ขอให้เล่นน้ำกันอย่างปลอดภัยนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในช่วงสงกรานต์นี้ครับ
ใหม่ปลอดภัยกับเดินทางกลับมา
เย้
ครับ
Welcome to Star Society.